สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade knitting และ crochet กันอีกครั้งนะคะ สำหรับ clip นี้ก็จะมาแนะนำการรีดงานถัก knitting นะคะ โดยอันนี้เสื้อถักนี้นะคะ ที่เราซักแล้ว แล้วก็จะใช้เป็นเตารีดไอน้ำนะคะ เราจะเรียกว่าการรีดก็ไม่ได้นะคะ เป็นการอังไอน้ำจากเตารีดไอน้ำนะคะ เพื่อให้เส้นไหมมีการจัดเรียงที่ดีขึ้น แล้วก็ให้ผลงานมีความเรียบขึ้นนะคะ โดยเราจะอังด้านในก่อนนะคะ เราจะใช้ไอน้ำนะคะ ในการอังให้เส้นไหมมีการจัดเรียงที่ดีขึ้นนะคะ ให้เตารีดอยู่ห่างจากชิ้นงานถักนะคะ ใช้เฉพาะไอน้ำร้อนนะคะ อังไป เราจะอังด้านในแล้วก็ด้านหน้านะคะ ด้านที่ถูกนะคะ โดยเราจะอังด้านในนี้ก่อนนะคะ หลังจากเราอังด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอังด้านหน้ากันนะคะ หรือว่าด้านที่ถูกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้เตารีดอยู่ห่างจากชิ้นงานนะคะ เราจะใช้เฉพาะไอน้ำเท่านั้นนะคะ